นา นานาอยู่ไหนเอ่ยไปแล้ว
โอเคโอเคตั้งใจ
โอเค อันนี้รบกวนผู้ปกครองห้ามเข้าสนามนะครับ สนาม 400 เมตรนะครับ
รอบปิดสนามครับในวันนี้ครับ รอบปิดสนามนะฮะผู้เข้าแข่งขันได้แก่น้องบีต้าน้องนานาน้องป๊อปปี้น้องอันดาน้องออแกนน้องวีต้า ใครจะมาคว้าแชมป์ในสนามนี้ไปได้ คุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อม
แม่ติวอยู่แม่ติว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาพร้อมพร้อมพร้อม
Random start. Rider is ready. Watch the gate.
ไปเลยไปเลยเฮ้ย
ไปครับทำให้เต็มที่ไปเลยน้องๆ
น้ำอยู่ เร็วน้ำเร็ว
น้องบีต้าครับน้องนานาน้องป๊อปปี้น้องอันดาน้องออแกนน้องวีต้า
น้ำน้ำเย้ย โอเคโอเค
มา
เฮ้ยเฮ้ยไปได้ไงมา
อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครครับบีต้านานาป๊อปปี้อันนาออแกนวีต้า
นะ น้ำอยู่น้ำอยู่ เฮ้ยน้ำ
เครียดหน่อยลูกจะจบแล้วสับไปเลยแรงๆ
เฮ้ย มันบิ้วมันบิ้ว มันบิ้วเร็วเร็ว เฮ้ยยังน้ำอยู่ยังน้ำอยู่
นะครับ เสียงกองเชียร์มาอยู่ด้านหลังนะฮะบีต้าเร่งหน่อย ป๊อปปี้อันนา
ไม่นะไม่นะ
วีต้าจะจบ
เร็วเร็วเร็วนะ เฮ้ย
แม่สาวๆซุปเกิร์ลโอ้โหนี่ดูวิธีการวิ่งแล้วไม่แพ้หนุ่มๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเบียดไว้เบียดไว้ เฮ้ย
เอ้ยหยิบมา
เฮ้ยนะนะเร็ว
หยิบมาหยิบขึ้นมาน้องอย่าท้อแท้น้อง
นะ ไม่เป็นไรพี่ตาล้อมลูกเพื่อนลูก
หยิบขึ้นมาน้องหยิบขึ้นมา
นะเฮ้ย
มาฮะโอ้โหน้องล้มยังไม่ลุกนะฮะ โอ้โห
สตาฟจับน้องหน่อยครับ สตาฟ
ขอพี่
ตัวช่วย
ช่วยจับน้องหน่อยลองดูหน่อยลองดูหน่อย
น้ำบิ้วเลย
น้องได้เลยลูก
วีต้าไม่ลุกเลยอ่ะ
พี่เข้าเลยครับ
นำอยู่
และที่หนึ่งครับ
ยาวขาขึ้นนะให้สุดเส้นเลยนะให้สุดเส้นเลย
เข้ามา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 เป็น
นะ
น้องอันนาครับคว้าแชมป์ในสนามนี้ได้เป็นอันดับที่หนึ่งครับ
โอ้อาแกนที่สอง
ที่สองครับ
ป๊อปปี้ที่สาม
ที่สองเป็น ออแกนนะฮะ
เฮ้ย
ที่สามครับน้องป๊อปปี้
น้องเขาเป็นอะไรไหมเนี่ยเอาลุกแล้ว
ที่สี่ฮะตามมา
อ๋อ
ที่สี่เป็น น้องนานาฮะ